นั่งนอนนั่งนอนอย่างเงี้ยไม่ทราบว่าเป็นมานานหรือยังครับ
10 ปีแล้ว
10 ปีแล้วเนาะ ปกติแล้วคุณลุงไปออกกำลังกายยังไงบ้างครับ
ไปไม่ได้ครับไปไม่ได้เดินไม่ได้ครับเดินไม่ได้ครับเดินไม่ได้
แต่ก่อนเขาเดินได้ครับตอนนี้เขาติดเตียง
คุณลุงอยู่บ้านคนเดียวเนี่ยถ้าสมมุติว่าคุณลุงตกเตียงขึ้นมาเนี่ยเราจะทราบได้ยังไงครับ
อ๋อเคยครับก็ต้องรอผมกลับมาจากที่ทำงานกลับมาจากตลาดอะไรพวกนี้ครับ
อืม
รอกันอย่างนั้น อย่างเดียวเลยครับ
ลงข้างล่างบ้างไหมครับเนี่ยลงข้างล่างล่าสุดเมื่อไหร่ครับเนี่ย
จ้างยามเวลาเราไปหาหมอที่จ้างยามหามไปเนี่ยเป็นพวกเขาเนี่ยยันจนด้านหมดแล้ว
อันนี้คือรอยยันใช่ไหม
ยันลูกยันอะไรฮะ
รอยยันเวลา
ต้องการขอความช่วยเหลืออยู่ๆเป็นเหมือนตะคริวขึ้นมาแล้วก็แบบขยับอะไรไม่ได้คุณยายแก้ปัญหาพวกนี้ยังไงครับ
ไม่ทำไงก็ต้องนอน
ฮะ
<laughs> ก็ตายคนเดียวอะ <laughs> ก็ทำไงก็ต้องนอนคนเดียว นอกจากเขาอยู่อะ
นะ
อยากเดินไปไหนคะ
เดินไปใต้ถุนเนี่ย อยากจะเดินออกกำลังขาอะไรอย่างเงี้ย
อืม
มันจะไปจะตายปีนี้ก็ให้มันตายไป
ก็ต้องขอบคุณนะคะทางสถาบันวิทยาการหุ่นยนต์ภาคสนามหรือฟีโบของมหาลัยพระจอมเกล้าธนบุรีนะคะที่ให้เกียรติจังหวัดนนทบุรีในการที่จะศึกษาร่วมกันนำร่องในการดูแลผู้สูงอายุณวันนี้นะคะประเทศไทยผู้สูงอายุมากเหลือเกินถ้ามีภาวะของการติดเตียงในผู้สูงอายุผู้สูงอายุป่วยหนึ่งคนคือการป่วยของคนทั้งครอบครัวการดูแลจึงเป็นสิ่งที่สำคัญและถ้าเทคโนโลยีตรงนี้มาจริงๆสิ่งที่เราต้องการมากที่สุดคือ1อย่าให้เกิดแผลกดทับซึ่งตรงกับทางโปรเจกต์2ป้องกันการเกิด pneumonia 3การเกิดกล้ามเนื้อลีบดังนั้นถ้ามีการพลิกตะแคงตัวโดยเทคโนโลยีก็จะทำให้ทั้ง3ส่วนเนี่ยได้รับการดูแลสิ่งดีๆอย่างนี้ทางฟีโบช่วยเราแล้วนะคะก็อยากจะเชิญชวนทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้องการดูแลผู้สูงอายุเพื่อให้เกิดสังคมผู้สูงอายุที่มีคุณภาพ ต่อไปในอนาคตเราทุกคนก็คงจะต้องเป็นผู้สูงอายุ นะคะซึ่งเราก็อยากจะมีระบบการดูแลผู้สูงอายุที่มีคุณภาพในอนาคตนะคะร่วมกันด้วย